ข้อมูลของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาแกน้อย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านนาแกน้อย ตำบลบ้านแกง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พนักงานราชการ สอง คน และลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานทั้งสี่ฝ่าย คือ งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไปและได้ประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาในครั้งที่ประชุม
หารงานบุคคล ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมรับการอบรม สัมมนา หรือกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ระดับความรู้และทักษะทางวิชาชีพ โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนการสอน และการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา เสริมการมีส่วนร่วมของบุคคล ชุมชน และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องงานทั่วไป
ห้อง
ดำเนินงานที่เน้นไปในทิศทางด้านการส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานและการให้บริการแก่หน่วยงานภายในของสถานศึกษา โดยให้บริการด้านการศึกษาทุกรูปแบบ รวมทั้งการมีส่วนร่วมของบุคคล ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านนาแกน้อย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้วงจรบริหาร พี ดี ซี เอ การพัฒนาครูให้มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาแกน้อย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอุปถัมภ์ ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยี จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที อยู่ในระดับดี ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต อยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ
ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด คน จาก แปดสิบแปด เป็น เก้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดเก้าห้า ได้รับเกียรติเป็นสถานศึกษาต้นแบบ การบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีผลการทดสอบ ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่ง ของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด